รสชาติเหมือนปลาแซลมอนเลยอะไม่ได้กินมานานแล้วปลาแซลมอนดองโคตรคิดถึงรสชาตินี้เลยซีฟู้ด กุ้งดองมั่งมาเดี๋ยวมันน้อยใจไงทำไมกินแต่แซลมอนไม่กินฉันเลย กุ้งกรอบเหมือนเคี้ยวน้ำแข็งอะไป แซลมอนแช่ออนเซ็น ชอบทำเป็นโอมากาเสะแบบเนี้ยมันได้หลายคำเดียวกระเทียมดองครับ ถ้าเป็นโอมากาเสะคำนี้น่าจะหลายร้อยนะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ที่สั่งมาเยอะขนาดนี้ไม่ใช่อะไรนะผมใช้คนละครึ่งใน LINE MAN คือมีร้านอาหารเยอะมากทุกคนที่เขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วหนึ่งในนั้นคือร้านแซลมอนดองกุ้งดองที่ผมสั่งฮะ LINE MAN เนี่ยเบอร์1คนละครึ่งจริงๆทุกคนเนี่ยดูดิของกินเยอะมากใส่โค้ด LM3000 ลดเพิ่มรวม 3,000 บาทแถมส่งฟรีด้วยนะ5กิโลเนี่ยลองไปใช้กันดูนะทุกคนคนละครึ่งใน LINE MAN กินเยอะๆแบบนี้นะวันนี้ไม่ใช่อะไรไม่ใช่วันเกิดไม่ใช่วันอะไรวันใช้สิทธิ์